สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็มาพบกันกับผมเหมือนเดิมนะครับกับฟุก KR Smart Car ครับวันนี้จะมารีวิวนะครับผมเพียงแค่คันเดียวนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวเป็น นิสสัน นาวาร่า เอ็น พี สามร้อย นะครับเป็นรุ่น Black Edition อ่าเป็นตัว Caliber นะครับเป็นตัวยกสูงอ่ะเดี๋ยวเราก็มาเริ่มเริ่มชมกันใกล้ๆได้เลยนะครับด้านหน้าคันนี้ก็คือจะมีเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มานะครับแล้วก็จะเป็นระบบไฟ Daylight อยู่ในตัวนะครับผมส่วนเรื่องเอ่อระบบไฟเลี้ยวก็จะอยู่ด้านในโคมนี้เลยนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกก็จะอยู่ดีไซน์ด้านล่างอ่าทั่วไป นะครับ ส่วนรุ่นนี้ก็คือความพิเศษก็จะมีเกี่ยวกับการแต่งสติกเกอร์นะครับก็จะเป็นสไตล์ทรงสปอร์ตก็คือจะเป็นสีแดงตัดกับสีดำอ่าสติกเกอร์แลบดำรอบๆคันนะครับ มีตั้งแต่ด้านหน้าฝากระโปรงขึ้นไปบนหลังคานะครับแล้วก็ด้านข้างอ่าเดี๋ยวลองมาดูกัน อ่าฝากระโปรงก็เป็นแลบสติกเกอร์สีดำนะครับ อ่า รูปโฉมดีไซน์ แบบใหม่ อ่ะแล้วก็มาดูด้านข้างนะครับด้านข้างก็จะเป็นแลบสติกเกอร์ไปยันด้านหลังเลยนะครับแล้วก็จะมีเป็นโป่งซุ้มล้ออันนี้ก็ของแต่งจากศูนย์ อ่าแล้วก็เรื่องล้อแม็กนะครับ เป็นดีไซน์ของศูนย์เลยเป็นล้อแม็กอลลอยขอบสิบแปดนิ้วเดิมๆนะครับ มาพร้อมกับยางเดิมศูนย์พร้อมใช้งานกันอีกยาวๆ อ่ะโอเคก็ผ่านกันไปนะครับมาดูด้านข้างกันบ้างนะครับผมด้านข้างก็จะเป็นแลบสติกเกอร์สุดมาถึงตรงท้ายเลยนะครับส่วนเอ่อชุดมือเปิดนะครับก็จะมีเป็นปุ่มเปิดล็อกปิดล็อกอ่าเป็นมือเปิดสีดำนะครับเป็นตัวสีนะครับไม่ใช่พลาสติกธรรมดาอ่าแล้วก็ระบบไฟเลี้ยวก็จะอยู่ตรงมุมกระจกตรงนี้นะครับยาวๆมาสุดนี้เลยนะครับ ด้านบนก็จะมีติดตั้งคิ้วกันศาสตร์อ่าเรียบร้อยนะครับของเดิมศูนย์ อ่าด้านข้างก็จะมีเป็นสติกเกอร์ยาวๆมาจนสุดท้ายกระบะก็จะมาพบกับสติกเกอร์ Black Edition ตรงนี้นะฮะอ่าเดี๋ยวให้ กล้องแพนให้ดูนะครับเดี๋ยวพามาดูกันใกล้ๆนะครับมาดูกันเรื่อยๆ
ใครสนใจต้องรีบแล้วนะคะ ได้เป็นสีแดงด้วยนะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์ให้จากโรงงานด้วยนะคะ
อ่าใช่ครับผม
ของแต่งก็ครบๆเลย แล้วก็ราคาถูกมากๆนะคะ
ใช่ครับอ่ะลองดูกันใกล้ๆนะครับ ท่านผู้ชม
ก็ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ หรือว่ากดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้า YouTube หรือลูกค้าเพจนะคะ ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ อยากเห็นรถรุ่นไหนราคาไหนนะคะ
อ่าใช่ครับ
อันนี้เป็นล้อเดิมสี่ล้อเลยนะคะ
เป็นล้อเดิมสี่ล้อเลยนะครับเป็นล้อเดิมจากศูนย์อ่า
ช่วงล่างเป็นอย่างไรบ้างคะ
ช่วงล่างเดิมนะครับช่วงล่างดี เดิมๆเลยนะครับไม่มีผุไม่มีอะไรเลย
ดอกยางก็พร้อมใช้งานเลยนะคะ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างเป็นตัว Black Edition นะคะ
อ่า
เครื่องยนต์ สองพันสี่ ตัว E
เอ่ออันนี้เป็นรุ่น อี แอล นะครับเป็นตัวท็อปขึ้นมานะครับผม
อีแอลนะคะ
เป็นรุ่น อี แอล นะครับ เกียร์ออโต้ ด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยววนมาดูด้านนี้นะครับตอนนี้ก็เอ่อของเราก็จะทำให้ดูกันแบบเรียวๆนะครับผมก็มีลูกค้ามาดูรถอยู่เรื่อยๆนะครับ
อ่ะดีไซน์ด้านหลังมีอะไรบ้างคะคุณฟุก
ด้านหลังก็ ทั่วไปนะครับติด เอ่อตั้งกันชนท้ายมานะครับผมติดตั้งกันชนท้ายมาเรียบร้อยนะครับมีกล้อง ตรงกระบะท้ายนะครับเรียบร้อยแล้วก็อันนี้เป็นกล้องเสริมนะครับติดอยู่ใต้กันชน ด้วยนะครับผม
สวยงามมากนะคะ
อ่า
แล้วก็มีกล้องในตัวนะคะให้ด้วย
ใช่ครับผมมีกล้องในตัวแล้วก็มีกล้องเสริมติดตั้งมานะครับ
ได้เป็นสีแดงสดด้วยนะคะ
อ่า
ในกล้องอาจจะเห็น ชัดพอสมควรนะคะ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวถ้าขัด
อ่านี่ก็
ขัดเคลือบเงาให้อีกขัดสีให้อีกก็น่าจะสวยกว่านี้เยอะเลยนะคะ
ใช่
มาดูด้านหลังกันบ้างดีไซน์เป็นอย่างไรบ้างคะ
อ่าดีไซน์ด้านหลังก็คือกระบะก็ดีไซน์มาค่อนข้างสวยนะครับก็จะทำเป็นเหลี่ยมยื่นออกมาอีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ดูจากกระบะท้ายแม็กไลเนอร์ก็คือจะไม่มีการบรรทุกหนักมาหรือว่า เอ่อขนของหนักๆมาแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าสภาพแม็กไลเนอร์ดีมากนะครับพร้อมใช้งาน อ่าลองดูกันนะครับ
สวยทุกจุดเลยนะคะ ได้เป็น Black Edition ด้วยนะคะ และได้เป็นสี่ประตูเกียร์ออโต้
ใช่ครับผม ออโต้นะครับ
อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนิดนึงนะคะ มีไฟเบรก ดวงที่สามให้
มีไฟเบรกดวงที่สามตรง เอ่อหัวเก๋งด้านบนนะครับแล้วก็ด้านบนหลังคาก็จะมีระบบเอ่อรับสัญญาณเสาอากาศเป็นแบบรูปแบบ fin shark นะครับก็คือเป็นรูปแบบที่ปลาฉลามนั่นเองนะครับเรียกกันง่ายๆ อ่า
อ่ะ สวยงามมากนะคะสำหรับคันนี้แล้วก็ได้เป็นสี่ประตูเดี๋ยวให้คุณฟลุ๊กเปิดนิดนึงนะคะมาดูด้านหลังกันก่อนเลยว่ามีความพิเศษอย่างไรบ้าง
อ่าได้เลย
อ่ะโอเคนะคะ คันนี้จะได้เป็น
อ่ามาดูด้านภายในนะครับผมก็ตรงประตูนะครับประตูก็จะเป็น สีดำตัดกับสีเทานะครับมือเปิดเงาด้านในนะครับแล้วก็เบาะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังเบาะหนังสีดำนะครับอันนี้หนังเดิมแท้จากศูนย์เบาะหนังสีดำนะครับผมแล้วก็ เอ่อเดินตะเข็บ ได้สีแดงนะครับ อ่าก็ดูเรียบหรูดูดี
อ่ะมาดูด้านตรงกลางกันบ้างนะคุณฟลุ๊ก
อ่าคอนโซลตรงกลางนะครับผมเอ่อใต้พื้นของคนนั่งด้านหลังนะครับผู้โดยสารด้านหลังก็จะมีที่วางแก้วมาให้ด้วยนะครับผม อ่าแบบนี้นะครับสามารถพับเก็บได้อะไรได้นะครับผม แล้วก็
มีช่องแอร์ให้ด้วยนะคะ
อ่าด้านหลังก็มีช่องแอร์ให้นะครับสำหรับคนนั่งหลังก็ไม่ต้องห่วงนะครับแอร์ถึงแน่นอน อ่า
ภายในสะอาดมากเลยนะคะได้ทำการสปาภายในขัดฆ่าเชื้ออบโอโซนให้แล้วนะคะ
ใช่ครับสบายใจหายห่วง อ่า
ส่วนด้านประตูมีการเคลมมาไหมคะ
รถคันนี้ยังไม่ได้แกะไม่ได้เคลมนะครับรถก็การันตีได้เลยว่าไม่มีการชนไม่มีการพลิกคว่ำนะครับเพราะว่าทุกจุด ยังอยู่ที่เดิมนะครับยังไม่มีรอยขยับเขยื้อนแต่อย่างใด
อ่ะเดี๋ยวไปดูทางด้านหน้ากันบ้างนะคะคุณฟุก
นะครับ อ่าโอเคครับผม อ่าเดี๋ยวให้เข้าไปดูก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยวอธิบายให้ฟังกันคร่าวๆนะครับหรือว่าลูกค้าต้องการรูปเพิ่มเติมหรือยังไงก็โทรเข้ามาขอได้นะครับหรือว่า inbox เข้ามาสอบถามได้เลย
อ่ะเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์คุณฟุกไว้ให้นะคะด้านในก็เป็นหนังเหมือนกันนะคะแล้วก็เดินด้ายแดงเนาะ
นะครับ อ่า ใช่ครับ อ่าไปดูด้านในนะครับผมก็น่าจะเห็น เอ่อกระจกนะครับผมเป็นระบบไฟฟ้านะครับปรับพับไฟฟ้าได้เลยอ่ากระจกไฟฟ้ารอบด้านแล้วก็ก็จะมีด้านในนะครับก็จะมีเป็นที่กดเปิดถังน้ำมันนะครับที่เอ่อระบบล็อกความเร็วนะครับระบบ Cruise Control นั่นเองนะครับ อ่าแล้วก็มาถึงตรงพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยก็จะมีเป็นระบบ Cruise Control อยู่ หนึ่งด้านนะครับแล้วก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น Multi Function ที่เชื่อมต่อกับทางหน้าจอนะครับจอจะเป็นจอแท้นะครับมาจากศูนย์เลยอ่า
อ่ะเดี๋ยวขอดูเลขไมล์นิดนึงนะคะคุณฟุกเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ
ได้เลยนะครับ อ่ะกุญแจนะครับก็จะได้เป็นรีโมทแบบนี้ อ่าน่าจะเห็นอยู่
ก็ไม่ต้องเสียบนะคะ
ใช่ครับผม อ่าก็กดปุ่มสตาร์ทแล้วก็รอเครื่องยนต์ติด ง่ายๆนิดเดียว แค่นั้นเอง อ่าเครื่องยนต์ติดแล้ว
กว้างไหมคะคุณฟุก
กว้างนะครับผมกว้างแล้วก็ระบบแอร์ก็คือปรับได้เลยนะครับผมเปิดปรับเองได้เลยนะครับ
อ่ะขอดูด้านข้างหน่อยนะคะคันนี้ได้ทำการเช็คศูนย์นิสสันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ครับผม
โอเคขอดูเลขไมล์กันนิดนึงค่ะ
อ่า เลขไมล์นะครับผม เลขไมล์คันนี้นะฮะอยู่ที่สองหมื่น แปดพันสี่ร้อยกว่ากิโลนะครับผมสองหมื่นแปดพันสี่ร้อย กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ สองหมื่นกว่ากิโล
มาดูด้านจอตรงกลางกันบ้าง
อ่า จอนะครับ
จอสวยงามเป็นจอทัชสกรีนใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ครับผม อ่าเดี๋ยวใส่เกียร์ถอยให้ดู อ่า ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้
มีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ส่วนเรื่องแอร์กันบ้างค่ะ
ระบบแอร์ก็ยังจะเป็นระบบ manual อยู่นะครับ แต่ว่าดีไซน์ก็ค่อนข้างสวย อ่า ประมาณนี้ ก็คือเลือกโหมดได้เลยนะครับ ก็คือแยกได้อย่างชัดเจน นะครับ อ่า โอเค สวย
ด้านข้างมีช่องเสียบ
แล้ว
ยู เอส บี ให้ด้วยนะคะ
อ่าใช่ครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี ด้านล่างนะครับผม แล้วก็มีช่องเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ได้เลย
มาที่ระบบเกียร์กันบ้าง
ระบบเกียร์นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ อ่า เป็นเกียร์ออโต้นั่นเอง ก็
เป็นเกียร์ออโต้นะคะขับสบายนะคะไปที่ไหนก็ได้ผู้หญิงก็ขับได้นะคะ
ใช่ครับผม ใช่ครับ อันนี้ก็พอเลื่อนมาสุดนะครับ มันก็จะมีโหมดให้เราเลือกนะครับ เวลาขึ้นเขาลงเขา มันก็มีบวกลบนะครับ อ่า ประมาณนี้ แต่ว่ารถมันต้องขยับเขยื้อนนะครับ มันถึงจะเล่นเกียร์ได้ คล้ายๆเกียร์ manual เลย อ่า เวลาขึ้นเขาลงห้วยก็สะดวกสบายนะครับ
มาดูที่ช่องคอนโซลด้านข้างกันบ้างค่ะ
อ่า คอนโซลตรงนี้นะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วนะครับผม ก็ค่อนข้างลึกพอสมควร นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกียร์ตรงกลาง หุ้มหนังมา อ่า แล้วก็ลองดูด้านในนะครับ ด้านในก็ มีที่ช่องเสียบอีกหนึ่งช่องนะครับ
เป็นช่องเสียบยูอ่าไฟใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ครับผม
ชาร์จไฟได้เลย
ชาร์จไฟได้นะครับ
มาดูที่เบาะทางด้านนี้กันก่อนนะคะ
อ่า เบาะก็เป็นเบาะหนังรอบคันเหมือนกันนะครับ เบาะทุกลูกสภาพดี ใช้งานน้อยนะครับ
ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแต่อย่างใดนะคะของเรามีรับประกันแล้วก็คันนี้รอเข้าคิวตรวจเช็คสภาพนะคะ
ใช่ครับผม เดี๋ยวรอเข้าตรวจสภาพจากเอ่อบริษัท Full Inspection หรือว่าจะเป็นของวันสุดท้าย Inspection นะครับ อ่า แล้วก็นี่ สมุด ช่วยเหลือฉุกเฉินอันนี้ของเดิมนิสสันนะครับ อ่าสมุดรับประกัน เนี่ยเอกสารนะครับทุกอย่างโอ้ขออภัยครับบอมลื่น อ่า
เพราะว่าเบาะได้ทำการขัดเคลือบเงาให้แล้วนะคะ
ใช่ครับ
แต่เดี๋ยวก่อนออกจะต้องทำให้อีกหนึ่งรอบ
ทุกอย่าง
เรื่องฝุ่นอะไรจะต้องไม่มีนะคะ
ใช่ครับผมทุกอย่างอยู่ครบเลยนะครับ อ่าแล้วก็อันนี้
ข้อเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง
อ่าโอเคได้ครับ
คือเอกสารครบนะคะ book service ครบ
อ่าแล้วก็อันนี้เอกสาร การเข้าศูนย์หรือเปล่าอ่าในบำรุงการรักษาอะไรพวกเนี้ย นะครับ ก็เป็นของเรานะครับผมชื่อลูกค้าของกิจรุ่งโรจน์เจริญยนต์นะครับ
ได้ทำการเช็คศูนย์ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ น้ำมันเครื่อง กรองน้ำมันเครื่อง หรือกรองอากาศ แล้วก็ รายละเอียดต่างๆอีกเยอะมากเลยนะคะ หลายรายการเลยทางร้านออกให้ทั้งหมดเลยนะคะ
ใช่ อ่า
ค่าใช้จ่าย
ใช่ครับผม อ่าก็คือศูนย์ครั้งต่อไปนะครับก็เข้าที่ระยะ สามหมื่นแปดพัน กว่ากิโลนะครับเพราะว่าตอนที่เราไปเข้าก็คือสองหมื่นแปดพันกว่าโลนะครับก็คือเช็ค
อ่ะ แสดงว่าคันนี้คือเลขเลขไมล์แค่ สองหมื่นกิโลใช่ไหมคะตอนนี้
ใช่ครับผมก็คือเช็คระยะให้ที่หนึ่งหมื่นกิโลนะครับคุณลูกค้าก็ไปเข้าศูนย์ต่อได้เลยนะครับตอนถึงระยะ
อันนี้คือเลขไมล์แท้ไม่มีการกรอไมล์ใช่ไหมคะ
อ่าเช็คได้นะครับผมเช็คได้เพราะว่ารถเพิ่งไปเข้าศูนย์มานะครับ
ขอขอดูคอนโซลตรงกลางนิดนึงค่ะ
อ่าได้เลยครับผมคอนโซลตรงกลางก็จะมีเป็น เอ่อระบบแอร์แบ็กคู่หน้านะครับแล้วก็ที่ชาร์จไฟจะมีอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งจุดค่อนข้างเยอะอ่า
แอร์สามารถปรับได้ใช่ไหมคะ
ปรับทิศทางได้เลยนะครับผมปรับได้รอบสี่ทิศทางนะครับซ้ายขวาบนล่างอ่าประมาณนี้
แล้วก็พวงมาลัยสามารถเชื่อมต่อกับ
เชื่อมต่อกับ
จอได้เลย
จอได้เลยนะครับอันนี้ของเดิมเลยอ่า
เราแค่เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ สามารถเล่นซีดีได้ไหมคะ
ใช่ครับ เครื่องเล่นซีดี
ใส่ใส่ดีซีดีได้ไหม
อ่า อ่า ใส่ได้นะครับใส่แผ่นซีดีได้เลย
อ่ะด้านในนะคะ
อ่า
มีจอพับเก็บให้เรียบร้อยเลย
ใช่ครับ
ถือว่าครบๆเลยนะคะ ถึงจะเป็นแบรนด์รอง ได้รถออปชั่นแน่น แล้วก็ราคาถูกไปใช้งาน
ใช่ครับผม
เดี๋ยวดูด้านบนกันก่อนนะคะคุณฟุ๊ก
อ่าโอเคอันนี้ก็เป็นระบบ ไฟนะครับไฟมันต้องรอตอนกลางคืนนิดนึงนะครับไฟมันก็ค่อนข้างที่จะสว่างนะครับแต่ว่าพอดีไซน์มาให้ดวงมันเล็ก มากยิ่งขึ้นนะครับมันก็สะดวกสบายอ่า
ไม่ต้องใหญ่นะคะ
ใช่ครับเนี่ยมันก็คือแยกฝั่งได้เลยแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเวลากลางวัน
อ่ะ เดี๋ยวนิดหนึ่ง
อ่าเนี่ยก็ประมาณเนี้ย
โอเคเห็นชัดเจนขึ้นค่ะ
นะครับถ้าถ้ากลางคืนมันจะชัดเจนยิ่งกว่านี้นะครับคุณลูกค้า
โอเคนะคะ ไฟติดทุกดวงมีรับประกันให้นะคะ
อ่า
รับประกันไฟส่องสว่างให้ทุกดวงนะคะตามระยะกำหนดนะคะ
ใช่ครับผม
แล้วก็
อ่าเนี่ย
มีรับประกันเครื่องเสียงให้ด้วยนะคะ
ใช่ครับทุกจุดมีรับประกันให้หมดนะครับ
อ่ะเดี๋ยวไปดูทางด้านเครื่องยนต์กันบ้างนะคุณฟุก
โอเคครับผม
แล้วก็เดี๋ยวมาแจ้งราคากันท้ายคลิปนะคะ เรื่องยอดผ่อนนะคะ เรื่องเงินดาวน์แล้วก็เอกสารที่ใช้ในการออกรถนะคะ ด้านหลังก็สวยงามมาก ตอนนี้นะคะลูกค้าก็หารถกระบะกันค่อนข้างเยอะนะคะ เนื่องจากว่าสามารถขนของขนอะไรได้เยอะมากๆเลยนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้ขับได้ทั้งพี่ผู้ชายแล้วก็พี่ผู้หญิงด้วยนะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้าได้เป็นรถสี่ประตูด้วย ออปชั่นแน่นๆเลยรถปี สองพันสิบแปด แล้วก็ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ มีเล่มพร้อมโอน
ใช่ครับ
ซื้อสดก็โอนให้ฟรีไม่มีบวกแวตเพิ่มนะคะ
ก็โอนให้ฟรีเลย อ่า อ่ะ โอเคครับ มาดูกันทางด้านเครื่องยนต์กันบ้าง เครื่องยนต์เครื่องยนต์
เริ่มจากที่ตรงไหนก่อนดีคะคุณฟุก
อ่า เริ่มจากตัวโครงสร้างมาก่อนเลยนะครับ โครงสร้างด้านซ้าย ให้ดูกันนะครับว่าน็อตแก้มไม่มีขยับนะครับ น็อตแก้มไม่มีขยับ
ลามไปถึงฝากระโปรงเลยนะคะ
อ่า ฝากระโปรงก็ยังไม่มีการขยับของหัวน็อตเลยนะครับ แล้วก็จะมีเป็นระบบเบรก เอ บี เอส อยู่ด้านนี้เลยนะครับ แล้วก็พวกระบบไอเสียระบบส่งกำลังนะครับ เอ่อ ตระกูลนิสสันก็จะอยู่ด้านซ้ายนะครับผม ก็คือพวกระบบเทอร์โบชาร์เจอร์อะไรพวกนี้นะครับ อยู่ด้านซ้ายหมดเลย อ่า ด้านซ้ายของตัวเครื่องนะครับ ถ้าเป็นรุ่นทั่วๆไปนะครับผม ก็จะอยู่ด้านขวามือนั่นเองนะครับ
ค่ะ มาที่ระบบแบตเตอรี่กันบ้างนะคะ
อ่า แบตเตอรี่นี่ก็ เอ่อ สภาพใหม่นะครับผม สภาพแบบใหม่เลย
มีรับประกันให้ไหมคะ
มีรับประกันให้นะครับผม มีรับประกันให้ตามที่ระยะบริษัทกำหนดเลยนะครับ
มาดูทางด้านหน้ากันบ้างนะคะ โครงสร้างด้านหน้าสวยงามมากนะคะ เนียนทุกจุดเลย เหมือนรถใช้งานมาน้อยมากจริงๆนะคะ
ใช่ครับผม อ่า ก็พวกระบบท่อ กรองอากาศ ระบบน้ำอะไรพวกนี้นะครับ อยู่ปกติเหมือนเดิมนะครับ
เครื่องยนต์กันบ้างนะคะ ฟุกเป็นเครื่องยนต์เดิมๆไหมคะ
ใช่ครับผม เป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ
สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ เครื่องยนต์เดิมนะคะ มีรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู ให้ หนึ่ง ปี หรือสองหมื่น
ใช่ครับ
กิโลนะคะ
อ่า
ตามระยะที่กำหนดเลย อุปกรณ์อะไหล่ชิ้นส่วนต่างๆก็มีรับประกันให้นะคะหรือว่าจะเป็นช่วงล่างก็มีรับประกันให้นะคะ
ใช่ครับ อ่า ได้เลยนะครับผม อ่า
มาดูด้านข้างทางด้านขวามือกันบ้าง หรือทางด้านซ้ายมือของคุณลูกค้านั่นเองนะคะ
โอเค ใช่ครับ ก็เดิมๆนะครับผม ตัวสร้างโครงถังก็ยังเดิมๆไม่มี
สีเดิมไหมคะ
สีเดิมนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ในตัวห้องเครื่องนะครับผม สีมันก็จะคล้ายๆมันเป็นสีรองพื้นนะครับ สีมันก็จะเป็นสีธรรมดานะครับ มันจะไม่แดงสดเหมือนตัวรถนะครับ อ่าแต่ถ้าแบบเป็นรุ่นเก่าๆเลยนะครับผม ปีลึกๆเลยคือมันอาจจะเป็นสีเดียวกันนะครับ แต่พอรุ่นใหม่ๆออกมา ห้องเครื่องเขาจะทำแค่สีรองพื้นมานะครับ
ค่ะ อ่ะสวยทุกจุดเลยนะคะ ทั้งซ้ายและขวา น็อตยังไม่มีการขยับเลยนะคะ เป็นน็อตเดิมๆเลย ส่วนเรื่องฝุ่นหรือว่าเรื่องคราบต่างๆ เดี๋ยวเราจะต้องมีการล้างแล้วก็ขัดเงาทำความสะอาดให้อีกหนึ่งครั้งนะคะ
ใช่ครับผม
ก่อนออก แต่ให้ดูความสดความใหม่แล้วก็โครงสร้างนะคะ แล้วก็เรื่องรับประกันของเรามีให้ทุกจุดนะคะ ไม่ได้ขายตามสภาพนะคะ ถือว่าเป็นเกรดพรีเมียมได้เลยไหมคะคันนี้
ใช่ครับผมนี่คือเป็นรถเกรดพรีเมียมเลยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวดูด้านบนกันนิดนึงคุณฟุกเป็นยังไงบ้างคะฝากระโปรง
อ่า ด้านบนก็ฝากระโปรงเดิมๆนะครับซีลกาวเดิมลูกยางเดิมนะครับยังไม่มีรอยแกะรอยถอดไปไหนเลยพวกป้ายมอกต่างๆนะครับอยู่ครบหรือว่าจะเป็นที่เอ่อแผ่นกันความร้อนนะครับสภาพดีเยี่ยมอ่าสภาพดีเยี่ยมเลย
คันนี้สามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่ไหนคะคุณฟุก
ก็อยู่ที่นครปฐมนะครับอยู่ที่นครปฐมก็อยู่ที่ KR Smart Car ของเราเลยนะครับอยู่เส้นถนนมาลัยแมนนะครับช่วงหลักกิโลเมตรที่สิบสี่อยู่ฝั่งขาออกมาจากตัวเมืองที่จะมุ่งหน้าไปกำแพงแสนไปสุพรรณบุรีนั่นเองนะครับเข้ามาได้ทุกวันอ่า
คันนี้ราคาพิเศษเท่าไหร่ได้คะ
ราคาพิเศษเลยนะครับผมราคาให้พิเศษเลยนะครับเหลืออยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเป็น Navara Black Edition นะครับเกียร์ออโต้สี่ประตูอ่าได้เป็นตัวยกสูงด้วยอ่าพิเศษสุดๆกันไปเลยนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ออกได้ทุกอาชีพไหมคะ
ได้ทุกอาชีพนะครับผมทุกอาชีพเอ่อโทรมาปรึกษาได้นะครับยิ่งถ้าเออเป็นพนักงานบริษัทก็ใช้เอกสารทั่วไปนะครับแล้วก็ใช้สลิปแค่หนึ่งใบก็ออกได้เลยนะครับแล้วก็อาชีพเกษตรกรนะครับจากเมื่อก่อนที่ออกยากๆตอนนี้ก็คือมีเล่มเขียวก็ออกได้เลยเหมือนกันนะครับตรวจสอบได้ง่าย
อ่ะ เครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ หรือว่าไม่มีเครดิตของเราเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะคะผ่อนก็ไม่แพงนะคะ
ใช่ครับผม อ่า
ของเรามีธนาคารรองรับถึงเจ็ดที่ด้วยกันนะคะ
ใช่ครับ เยอะมากๆเลยนะครับผมก็ฝากกันไปด้วยนะครับผมสนใจก็ติดต่อสอบถามโทรเข้ามาได้เลยนะครับก็เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ด้านล่างนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปจะมีรถอะไรมารีวิวให้ดูก็ฝากติดตามกันไปด้วยนะครับผมวันนี้สวัสดีครับ